ในที่สุดแก้วก็อัปเกรดบ้านเป็นบ้านเลเวลห้าแล้วนะครับ วันนี้แก้วจะพามาเล่นกันครับ โดยเราได้ผลประโยชน์มาสามวันนะครับ ก็คุ้มค่าเลยนะครับ โอเค เรามาเล่นกันครับ โดยเดี๋ยวแก้วจะแนะนำนะครับว่าขึ้นบ้านห้าเนี่ยแก้วอัปเกรดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนครับว่าจะซื้ออะไรอะไรได้บ้างเนาะ สิ่งที่แก้วเห็นอย่างแรกเลยนะครับคือค่ายกองทัพนะครับเป็นอย่างแรกเลยนะครับที่แก้วแนะนำว่าให้ลงเลยนะครับ เพราะว่าเราจะจุฐานเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นครับแก้วจะลงไปทางด้านขวาตรงนี้เลย แล้วก็แก้วมีช่างอีกสองตัวเนาะ เดี๋ยวแก้วจะอัปเกรดห้องทดลองมันใช้เวลาเท่าไหร่ ห้องทดลองครับใช้เวลาสองชั่วโมงครับ ฉะนั้นเดี๋ยวแก้วค่อยอัปเกรดละกัน แล้วก็แก้วจะเข้าไปนะครับ โดยเราเอากับดักก่อนเลย เราใช้ ระเบิดครับลงไป เดี๋ยวแก้ววางสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้เลย สอง สองลูกครับ แล้วก็ใช้ ทางฝั่งของกับดักเป็นระเบิดอากาศนะครับลงไป ตรงนี้เลย จากนั้นครับเราลงอะไรได้เพิ่ม เราลงทรัพยากรได้นะครับเป็น เหมืองครับ เราปล่อยเหมืองลงไปเลย แก้วลงเหมืองลงไป แล้วก็ลงเหมืองลงไปเพิ่ม โอเค จากนั้นแก้วจะทำการลงทางฝั่งของอาวุธครับ อาวุธเนี่ยถ้าเราจะลงครับ เราควรที่จะลงป้อมพ่อมดก่อนเลยนะครับ มันช่วยกันได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ป้อมธนูนะครับ ส่วนปืนใหญ่ลงทีหลังก็ได้ แต่แก้วจะต้องลงอันที่เวลาน้อยๆก่อนเนาะ แก้วปล่อยธนูลงไปก่อน แล้วก็ใช้ เดี๋ยวแก้วงงอยู่นะครับว่าเราจะเข้าตรงไหน มันมีปุ่มเยอะนะฮะ เราปล่อยปืนใหญ่ไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันผลิตแค่สิบวินั่นเอง แล้วเดี๋ยวแก้วจะลงป้อมพ่อมดลงไปนะครับ ใช่นะครับ เราควรที่จะลงนี่เลยนะครับ โรงงานอาคมนะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่าโรงงานอาคมนะครับ เราจะปลดล็อกอาคมใหม่นะครับ และจะช่วยให้เราโจมตีได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง แก้วไปไว้ตรงนี้เลย ปุ๊บ แปดชั่วโมงครับ แล้วก็ โอเค แล้วตอนนี้เราเหลืออะไรบ้าง เราเหลือทั้งฝั่งของ การป้องกันครับ เป็นกำแพง เราสามารถที่จะลงกำแพงได้นะครับ เดี๋ยวแก้วค่อยลงแล้วกัน ก็แนะนำนะครับว่าให้ลงของใหม่หมดเลยครับ แล้วก็มาอัปเกรดกันครับ โดยแก้วจะค่อยอัปเกรดทีหลังเนาะ ฉะนั้นครับแก้วจะแนะนำนะครับว่าตอนนี้แก้วมีทรัพยากรเยอะเลยนะครับ ในกรมคลังก็เกือบเต็มเลยนะครับ ฉะนั้นแก้วอาจจะไม่เน้นปล้นนะ ช่วงนี้แก้วอาจจะอัปเกรดทยอยอัปเกรดไปนะครับ เดี๋ยวแก้วจะทำการสิ่งที่ผู้ชมรอคอยนะครับ ก็คือการไปรับของรางวัลกันครับ โดยแก้วได้เพชรมาสิบเมตรนะครับ จากการที่ขึ้นบ้านเป็นบ้านห้าเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะเพิ่มเพื่อนนะครับ ท่านใดที่แอดมานะครับ แก้วจะรับเพื่อนเนาะ ก็จะรับไปนะครับ ตรงนี้เลย ฟึบ โอ้นำปัดนะครับ มิน แอบชอบเธอนะ ใครอ่ะ บอกได้เปล่า แม็ก อ่ะ แม็กนะครับ แล้วก็ วี วี ใช่ไหม โมซี วิวิท โอเคก็รับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเป็นเพื่อนกัน โอเคจากนั้นนะครับแก้วจะไม่มีอะไรทำนะครับเดี๋ยวแก้วจะก่อนจากกันไปเนี่ยแก้วจะจัดบ้านนะครับเรามีสล็อตมาเพิ่มหนึ่งสล็อตนะครับสล็อตนี้แก้วจะแนะนำนะครับว่าเราจะลงอะไรก่อนเนาะ โดยบ้านครับเราเลือกที่จะไว้ด้านซ้ายเลยนะครับเพราะว่ามันอัพต่อไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ปราสาทแคนนะครับเราอัพได้ไหมแก้วไม่แน่ใจนะครับน่าจะได้นะ เราจะปราสาทแคนก่อนเลย เดี๋ยวแก้วขยับก่อนนะครับว่าให้ตรงตรงนี้ โอเค แล้วก็เราจะอัพนี่ก่อนเลยนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของห้องทดลอง แล้วก็จะอัปเกรดเป็น ทางฝั่งของ โรงงานอาคม ปอมพอมด ไอพอมดเลยครับแล้วก็ใช้ ที่เก็บทรัพยากรนะครับเราจะเรียงไปอย่างนี้เลย แล้วก็เราจะเก็บ พวก ทรัพยากรครับเราเน้นเป็น น้ำม่วงก่อนเลยแก้วไม่แน่ใจนะครับว่ามันอัพได้ไหม เพราะแก้วเองก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับเราใช้ทองคำ แท่นขุดเนี่ยไอ้ที่ขุดเนี่ยแก้วไม่ค่อยได้เน้นเนาะแต่ก่อนแก้วเน้นนะครับตอนนี้แก้วไม่ได้เน้นแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาอัพกับอาวุธกันนะครับโดย เราเลือกที่จะอัพ กับดักก่อนเลยนะครับกับดักเนี่ยแก้วแนะนำเป็นทางฝั่งของสปริงก่อนเลย สปริงก่อนเลยนะครับแล้วก็ กับดักเป็นระเบิดอากาศเราจะทำแบบอัปเกรดเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ ระเบิดอากาศครับแล้วก็ระเบิดลูกเล็กเลย ระเบิดลูกเล็กก็จะช่วยกันพวกระเบิดได้นั่นเองการธนูได้นะครับก็ก็ถือว่าดีเลย แล้วทำไมแก้วไม่ทำอย่างนี้เออ ใช่ครับใช่ แล้วก็เราจะอัปเกรดทางฝั่งของ นี่เลยนะครับเป็น แท่นขุดเจาะนะครับเราอัปเกรดต่อเลยละกัน ฟึบ โอเคก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เราจะทำการลงอาวุธกันครับโดยอาวุธเนี่ยเราจะเน้นโจอัปเกรดอาวุธอันนี้ก่อนเลยนะครับถ้าบ้านห้านะส่วนตัวแก้วนะครับส่วนตัวแก้วอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคุณผู้ชมจัดตามก็ได้ไม่ได้ไม่จัดตามก็ได้นะครับโดยแก้วจะลงป้อมพุกก่อนเลย ต่อมาครับแก้วจะลงป้อม พ่อมดนะฮะเพราะว่ามันโจมตีอากาศได้และแก้วลงป้อมมอร์ต้านะครับแล้วแก้วลงป้อมธนูเราจะเน้นป้อมที่โจมตีอากาศได้ก่อนเนาะ เราปล่อยลงไปนะครับแล้วก็ใช้ ปืนใหญ่นะครับลงไป ป้อมมอต้าเนี่ยมันกันพวกสายพื้นดินได้ดีครับแก้วก็เลยแนะนำเนาะ ส่วนกระต๊อบช่างก่อสร้างครับเราไว้ ตรงนี้ละกัน ไม่ได้ไม่ได้มันไม่สวย เอาไว้ตรงนี้ มาจัดบ้านโชว์ให้ผู้ชมได้ดูกันเนาะโอเคแล้วก็กำแพงครับเราจะไว้ตรงนี้ กำแพงเราจะไว้เป็นทีละห้าต้นนะครับ โอเค และนี่ก็เป็นแบบบ้านความคืบหน้าที่แก้วจัดมานะครับเดี๋ยวแก้วแนะนำนะครับว่าแก้วอัปเกรดอะไรยังไงบ้างครับเราอัปเกรดปราสาทแคนก่อนนะครับถ้าอัปเกรดได้นะแก้วไม่แน่ใจว่าอัปเกรดได้ไหมแล้วก็เราจะมีห้องทดลองครับเพื่อที่จะใช้ทหารได้ไวขึ้นครับเดี๋ยวแก้วเล่นเสร็จปุ๊บแก้วจะอัปเกรดทิ้งไว้เลย แล้วก็อันนี้ครับเป็นโรงงานอาคมครับแก้วแนะนำว่าให้เราทำการอัปเกรดครับเพื่อที่จะใช้อาคมเราจะได้ใช้สายฟ้านะครับมันจะช่วยโจมตีได้ดีเลยโดยเฉพาะสูตรยักษ์พ่อมดเนี่ยแจ่มเลยครับแล้วก็เราจะมีโรงทหารครับให้อัปเกรดเพื่อที่จะปลดล็อกพ่อมดพ่อมดก็ช่วยปล้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเล่นกับยักษ์ไปได้ดีเลยเราอัปเกรดค่ายกองทัพนะครับเพื่อที่จะจุทหารได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็อัปเกรดที่เก็บทรัพยากรครับเพื่อที่จะจุทหารจุทรัพยากรได้มากขึ้นครับแล้วก็อัปเกรด ที่ขุดเจาะนะครับเพื่อที่ได้มันขุดเจาะได้จุได้มากขึ้นผลิตได้เยอะขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของกับดักครับแก้วจะอัพสปริงก่อนครับแล้วก็ตามด้วย ระเบิดอากาศครับการสายอากาศครับแล้วก็ใช้ระเบิดครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของอาวุธครับแก้วเลือกที่ป้อมพุกก่อนเลยนะครับแก้วเจอบอลลูนค่อนข้างเยอะนะครับแก้วก็เลยใช้ป้อมพุกก่อนเลยแล้วก็ป้อมพ่อมดครับคุณผู้ชมอาจจะสลับกันได้นะครับอัปเกรดป้อมพ่อมดก่อนก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่ครับตรงนี้ก็แล้วแต่การปรับเปลี่ยนเนาะแต่มันอยู่ประมาณนี้เลย แล้วก็ป้อมมอต้านครับเราสามารถที่จะใช้การทางฝั่งของ ทาสายสายบกได้ดีเลยครับพวกพ่อมดอะไรพวกนี้นะเราสามารถที่ใช้ได้ครับแล้วก็ธนูครับเราโจมตีโจมตีทางอากาศได้ครับเราอัปเกรดก่อนแล้วก็เป็นป้อมปืนใหญ่กำแพงก็ค่อยอัปเกรดทีหลังครับโดยหลักการอัปเกรดครับแก้วจะมาอัปเกรดไอ้พวกนี้ก่อนครับแล้วถ้าช่างก่อสร้างเหลือครับหรือว่าทรัพยากรเหลือแก้วก็อาจจะแบ่งไปอัปเกรดอาวุธนะครับแก้วไม่ได้รีบที่จะอัปเกรดอาวุธเท่าไหร่เนาะแก้วเน้นที่จะอัปเกรดการโจมตีมากกว่านะครับเพราะแก้วปล้นมากกว่าที่จะป้องกันนั่นเองถ้าชมป้องกันเยอะกว่านะครับก็อาจจะเน้นอัปเกรดอาวุธก็แล้วแต่นะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวแก้วจะ <laughs> เดี๋ยวแก้วจะแชร์ลิงก์บ้านนี้ไว้ให้ในคำอธิบายนะครับ ท่านใดที่จะเอาไปใช้ก็คัดลอกไปได้เลย โอเค วันนี้ก็น่าจะครบแล้วเนาะ อย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าแก้วจะทำการ เอ่อ ทำการอัปเกรดห้องทดลองครับ เดี๋ยวแก้วอัปเกรดห้องทดลองก่อนเลย แล้วก็จะจากกันไปนะครับ วันนี้รายการเริ่มบ้านใหม่ สองพันยี่สิบสาม อี พี ห้า ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้ว สามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม ขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง
The best, we will not back down our rest. So we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight, Clash tonight.